อืม
เขาหูได้เขามาส่งถืออะไรนี่ จน
เคาะทำไร
บักดังๆบักดังๆเลยบนย่านกับขอบบักดังๆเขาจะให้ เขายังมันออกได้เห็นไปแล้ว
เคาะสิเลย
มันเห็ดบักแห้งกูจะงง
อ๋อมันก็มันก็บ่แม่นลม ลมบรรยากาศเป็นตะนอนขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คักดีเพราะว่ามัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ป้า ช่วงนี้ก็มีหัวลมออกคือเดือนสิบเอ็ด สิบสองซ้ำ เอา สบายดีพี่น้องนะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบเจอกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮือนเอ้ยเพ็ญเนาะ มาถามข่าวถามข่าวแล้วก่อนเป็นจังได มื้อนั้นเห็นทางลุงเฮิมเพิ่นลงคลิปพี่น้องเอ้ยว่า มีคนมาดึงประตูมางัดหรือว่ามาเคาะมาดึงเนาะ อ่า มันเป็นได้ไดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่า ตอนดึก กลางดึกเนาะเอามื้อนี้ก็ แวะมาถามข่าวถามข่าวแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผัวน่ะมาดึงกลางคืนบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม แต่ว่ากะคือสิบ่มีหยังหรอกเนาะตามที่ว่าเราคิดเพราะว่ามันหนึ่งมาอาจจะเป็นลมพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ลมมันตีเนาะประตูมันโยกต่ำๆต่ำๆมันแหละเนาะ อ่าเอาจังไดก็ไปถาม เราเบิ่งก่อนมันเป็นแบบใดลักษณะแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไป โอ้ อ่า
โอ้ยแต่เรียนมันลำบาก
โดย กระมุกกุกกระมุมอยู่เฮ็ดสังเด้เนาะ
ใจเด้อที่ดังไทยได้ล่ะ
ฮะ
เฮ็ดกินอยากขาปูปลาเด้
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากทาลูก ลูกไปไส
ไปดำนาอยู่น้ำหมูหรอวะ
ลูกไปดำหน้ามื้อนี้
อืม
เจ้าบ่ได้ไป
บ่เออไป
คือบ่ไปมื้อนี้
เอากะคนเนาะมันบ่อยากสบายเลยเนาะน้องเอ้ย
อืม <laughs> คนบ่อยากสบาย
เออแบบนึงๆน่ะได้แบบวินหัวเลยล่ะเออ
เออ อยากอยากเป็นไข้
อยู่คนเดียว อืม
อืมกินแล้วบ่ยา
มันบ่ทันซื้อเลย
กินบ่ยาพารา นี่อยู่ในเพลงหนึ่งยาพารานะ เนาะติดรถไปอยู่เพลงหนึ่ง
แบบสลักสลักนะวนวินวินหัวได้เนาะ
อืม ฮะ วินหัวติ
โดยเนาะ
อืมอืมอืมอันนี้
มันแบบมันปวดมือได้แบบเจ็บ
ปวดมือโอ้มันก็เลยกระตุก ยังบ่เซาบ่ ดำหน้าแข็งดีนะเนาะ
มันเปื่อยหมดเลยนะ
มันเปื่อย อืม
โอ้ยดังแล้ว
บ่ติดบ่
อย่ามา
ให้หาแนวอื่นจูดติ
ก็บ่ยาก
ให้อันพาอันเสียนก่อนได้ เนาะ สิหนึ่งข่าวทาลูกแล้ว
ลำบาก หม้อเขาเย็นนี่แหละจะ
อุ่นเอา
ปิ้งป้ายังถามันเด้
อื
มันมามันยากเนาะ
ม ไปเพิ่นไปกับไผน่ะ
ไปกับบ่าวผัดนั่นแหละ
บ่
แม่มวยแหละแต่เก่าเอ้ยไปแหละบ่มีไปอยู่เฮือนแหละมันยากแหละมันบ่สบายแหละ
ยังบ่แล้วบ่อันทงจะไป
ยัง ไปดำละมือบ้าส่งละมือไปจังหนึ่งโอ้ยไปที่ขี้ข้านน่ะบุญอย่าซะ
มันบ่ได้ไปซุมื้อติ
อืมมันมาไปกูมือนะน้องมันแบบมันเสียเวลานะ
อืม
โดนมาใส่จนหมดเงินจังไดไปอีกอย่าแล้วบ่ไปดอกเอ้ยนะ
เฮาบัดอยากได้เงินเป็นต่อเนื่องติ
แม่นะน้องแบบเฮาจะไปกูมือได้น้อง สมสมาเขาว่าประจังบ่ลูกหยายังว่าใครได้
อืม อ
กูมือืได้บุญ
ม อืมอืมอืม
ไปกูมือได้น้องเอ้ย
โดย
อันนี้ปล่อยให้ฉันเอาผู้ปาไปก่อนไปแล้วเจ้า
เพิ่นให้วันเท่าใดเดี๋ยวนี้
วัน แสนเจ็ดนั่นแหละ
แสนเจ็ดคือเก่า
โดยน้องแสนเจ็ดนั่นแหละฉันนั่นแหละดิ้งหน่อยเนาะมันก็ได้ฉันนั่นแหละจะคือกัน
อื ม อืมอืม โดย อ่า หนึ่งสิอุ่นข้าวเย็นอันนี้เนาะ
น้องคำจากคนก็ได้
อืม เป็นจั่งใด ลมมันเปียกบ่จุยาก
มันก็ตั้งอย่างสิละพุ่นไผ่นะ
มันยากเนาะ หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรา
มันแบบมันเป็นไผ่มันตั้งยากน้องเอ้ย
อืม
ก็ลำบากมาหนึ่งพุ่นแหละ
อืมอืมบักหำน้อยไปไสจ้ะ
ไปเล่นอยู่ลุมพู
บ่
น้ำเขาจะมีจะหม่ำพูแหละของเขาหมักมีหมูเด้
อ๋อ อ่าแล้วไปขึ้นเรือนขึ้นศาลอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปปูปูปลาได้ไป
อ๋อ
อืมเอ้ยนนักไปดอกมันแต่เอา ไปผูกแขนบ่ได้ผากไปน้ำลูกเด้สิบสามพันแรกบุญเอ้ยสำนั่นแหละน้องเอ้ย
โดยเอ้าก็ส่ำนั้นแหละสิเป็นหยังเนาะ
อืมหลายหมู่หลายเฮาสิเอาหยังน้องเอ้ย
อ่าเราก็บ่มีเนาะ
อืมบ่มีได้ล่ะ
อืม
ไปกูเถื่อเลยเสียอุก็ปูป้าไปเอ้ยนั่นนักจังไปดอก
อืม อืม
มีแต่เช้านะมีแทนนามาเลยนะมันใหญ่นะเด้
โดย
มีแต่หมอน่ะมันแทนนาเอ้ยนะ
อืม
บ่ยากหรอกเช้ามันไปโลดไปทางคือกัน
โดย
บ่ยาก
เป็นได้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดแนวไว้ให้บ่เรือนชาน
ฮะยังเห็ดอันนั้นเด้กูแจเด้บักลีได้เห็ดเด้
ฮะ
บักลีได้เห็ด
เฮ็ดกระแจหยัง
แล้วแหละเออแล้วแหละในเทิงงาน
กระแจหยัง
เออกูแจหลอกห้องอันนี้หลอกแน่
ห้องเจ้าบ่
อืม ห้องกูป้าห้องเอื้อยก็มี หลอกก็บ่อยู่หรอกจำเขาจะงัดเขานะน้องเอ้ย
อ่าเป็นจั่งใดคือว่า
เอางัดยังเที่ยงคืนมีคนมาเคาะประตูซองชาบอนพูน เออในนี่แล้วจักสิอยู่ได้หรือบ่แล้วเอ้ยย่านเด้
อ๋อ
แบบใครออกก็ย่าน โอ้ไผสิฮู้เนาะจิตใจคนเด้บุญ
มีคนมาเคาะบ่
มีขอบักแหงๆเลยหาซองสามเถื่อพูน
เคาะเคาะแบบใดน่ะ เพิ่นเคาะทางไหนแหน่ทางไหนแหน่
เคาะทั้งหัวปูป้าเด้เคาะทั้งหัวเอื้อยเด้ในห้องเอื้อยนะ
เพิ่นแล่นเคาะทางนั้นทางนี้บ่
เออล็อกบักแห้งๆเลยเจ็ดว่าปูป้า มันย่างอีแม่ว่าจักแลลูกว่ะ
อื
พังเบิ่งคนแน่นอน
ม
เขาอันนั้นนะบุญเอาสิข่มขืนนะก่อยผ่านมา
บ่
ซ้ำเคยคล้ายตู้องค์นี่แป้ว่าเขาจะ
อืม
จะเขาเสียยังเท่าไหร่เลยเนาะเออ เคยว่าคนเนาะเออสองเทื่อนี่แหละเคาะตู้นี่
โดย บ่
แต่เขาอยู่เงียบๆนะเดียวเขาสิยานะอันนี้เขาเริ่มเห็ดอะไรได้นี่
อา
เที่ยงคืนนะเขามาตอนเที่ยงนี่
ๆบ่
มาเนี่ยก็มัน สิเห่าบ่มอยู่ในพุ่นเนาะมันก็ มันก็ย่านคือกัน
ประมาณเที่ยงคืนติ
อืมเที่ยงคืนนะบุญเลยคนบุญเลยโขตู้นะน้องเอ้ย ใครจะกล้าใครเนาะบ่ได้ใครบ่ได้
อืม แต่แต่บ่แม่นบ่แม่นติเสียงลมนี่
โอ้ยมันสิมีลมในใจ
อ๋อ
สงัดติ่งอยู่ได้น้องเอ้ย คนบุญเอ้ยไผสิบ่ฮู้คนเนาะ
แต่เราบ่กล้าเปิดออกไป
โอ้ยบ่กล้าก็เปิดเข้าไปแล้วก็ เขาแทงคอได้ตายเลยเนาะเอ้ยอันนี้ก็บ่ม่อมเขางัดดอกเด้อ
อื ม
อันนี้แหละเอิมว่าสิไปเสนอพอพระบ้านอยู่ว่า
อืมก็ไปแจ้งเพิ่นไว้เนาะว่ามีอันนั้นอันนี้
อืมนั่นเนาะเอ้ย เขาเห็นเอื้อยอยู่คนเดียวแหละลูกผัวก็บ่มีแหละสงสัยอยู่เอ้ยคนเฮา
บ่แม่นบ่แม่นบ่อ้าย
เออไผสิชองเฮ็ดบ่อ้ายนี่เราสิบ่มาก็ขึ้นจักเทื่อดอก
บ่แม่นบ่
อืมบ่เขาสิบ่ได้บ่ได้เป็นหยังไอ้กับเอื้อยดอก เขาก็มีหยังเขาเฮ็ดนั่นเด้ก็มาแต่ตอนกระเบ้นน่ะนะ
อืม
ตอนค่ำก็มานะตอนแลงซำนี้ก็ก็มา
โดย
ก็มาส่งของกินของยาเทื่อเขาได้มาหยังอะเด้เขาเขาบ่เคยบ้างคืนจักเทื่อดอก
อาๆโดยดึกดื่นน่ะบ่มีเนาะ
มี แต่คนอื่นละบุญสองเทื่อแล้วมื้อนั้นคุยเห็นคนนะคุยชองเบิ่งหั่น
อืม เจ้าเจ้าเคยส่องเห็นเป็นโตคนนะ
คุย ตอน ทิศหลังเราก็ชองเบิ่งก็ต้นในห้องน้ำคนยืนกระเดอยู่บุญ
อืม
อันนี้เขาจะบ่ให้เห็นนะเนี่ย
บ่เพิ่นเพิ่นมาแบบรูปรูปร่างแบบใด
อืม แบบว่า
อัดหน้าอัดตาบ่
แบบว่าแบบว่าเขายืนในกระเดชินนะบุญ แบบนี้นะแบบเขายืนในห้องน้ำแล้วคอยคอยชงเบิ่งก็ตะบอกนะบุญ ตอนทิศหลังนั่นมันมี สองคน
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 อืม
แต่ว่าคนก็สิบ่สูงปานใดเนาะ
บ่
เกิ่งๆนะบุญ
โดย
แม่นแหละเกิ่งๆผู้หญิง ใส่ใส่เสื้อขาว
ใส่เสื้อขาว
อืมตอนนั้นเห็นเนาะคอยโชงคอยโชงมึงเด้ แล้วตอนนั้นมันสิเคาะนำบนห้องน้ำมันนะเด้ห้องน้ำนั้นทางเอื้อยลงหันบัดนี้มันบ่เคาะในห้องน้ำบัดนี้
อ๋อ
มันบ่เคาะทางห้องนอนโลดบัดนี้
เคาะทางประตูกระเยี่ยมปองเยี่ยม
ปูปลาเลยเออป้าจับเขางัดเขาจะเขตนั้นได้เลยน้องบุญเลย จะเขตได้แล้วเป็นผู้หญิงคือกันเนาะทั้งแม่ทั้งลูกหันเอ้าเฮ็ดมึง
อืม โดยแต่บ่มีหยังติเนาะ อ่า
โอ้เจ้าจะว่าว่าบ่มีหยังตีค่ะ
ย้านเพิ่นมา นั่นซื่อ
บ่เกี่ยวดอกบ่บ่เคยไปมาเขาเอออยู่ในนี่แปดเดือนบ่เคยไปมาเฮ็ดมันจักเทื่อเนาะฮะก็ละงินกันนี่ห่าน
อืม อืม ว่าไฟฟืนก็ว่าเปิดไว้อยู่
เออเปิดเมียนอยู่แต่เขาเขาบ่ย้านแน่น้อง เขาบ่ย้านแล้วมันเที่ยงคืนแล้วบ่มีไผได้แถวนี้ห่าน
อืม บ่มีเรา ก็เห็นอยู่ส่องเอาแหล้ว ส่องเบิ่งในประตูหั้นแหล้วมันก็
ชองก็จำคนแถวนี้ก็สิจื้ออยู่ดอกเนาะคนแถวชวนนี่นะ
อืม เออๆ
คอยว่าสงสัยแถวชวนนี่นะ
อืม
คอยจื้อได้จำคอยชองมึงเป็นนะ
ท
คอยยันชองบ่ได้คอยยันมีดเขาแทงคอยบ่ได้คอยแฮงระวังแน่เนาะเอ้ยคอยยันแต่
อืม ย้าน
ประตูคอยกับปูป้าเขางัดเอาเอาไม้งัดอะได้บุญเขาดึงออกแงงอ่ะ
อาๆโดย
มันบ่อยู่ได้ มันรวมออกก็ลวกเลยนะคอยเห็นน่ะ
อืม
โอ้ยจะมาเป็นอันนั้นเนาะ
อืมๆ
อยู่คอยแล้วก็ยังจะมาเป็นคนนอนในกลางป่ากระดงเห็นบ่
อืม
บ่ได้มีได้หั่นหรือแต่ผัวเองหั่นจะมาขายเองหั่น
อ๋ออันนี้บ่แม่นผัวบ่
บ่เราบ่มาคอยนางบ่มา
บ่มาบ่ บ่มาเนาะ
พอทวัสนาบ่เคยมาจักเทื่อดอก
ตอนคืนนั่นบ่
สำละมาละมาตอนเว้นโลด
อืม อือๆๆโดยโดยเอ้า
อย่าแน่หนึ่งและแน่หนึ่งเห็นบ่เจ้า
อืม
ไม่ได้ว่าเป็นนั่น
ย้านว่าย้านว่าเราส่งคนอื่นมา
บ่มีดอก
บ่มีบ่
บ่มีดอก
ยามไร
บ่ บ่มี
เออ
คอยย้านคนแถว ชุมชนนี่นะบุญ
อืมอืมๆเอาเนาะก็ มีแต่
จำคอยเห็นแล้ว คอยจือเราได้
อ่า
จือและเนาะคนไกลๆกันแถวนี้
อ่าคำเห็นเนาะว่าพื้นคำเห็นโตคน
เห็นเออ สำไข่ออกก็ต้องได้เห็นมันแต่คนมงคนบ่ไข่ตู้เนี่ย
อืม แต่เพิ่นเคาะนี่เพิ่นเคาะข้างนี้ก่อนบ่
เคาะค้างเอื้อยก่อนพอทางหัวเอื้อยเด้
เคาะ ประตูปองเยี่ยมนี่เนาะ
อันนี้ปูป้านี่เคาะบักดังๆเลยสำคนตีตึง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 อยู่นะเออ
ปัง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 เขาสิเลยแล้วก็มาอันเคาะทางนี้บ่บ่
เคาะทางหัวเอื้อยผู้
ทางหัวทางปองเยี่ยมพุ่นเนาะ
อืม
อื
เห็นบ่จับเห็นยังได้ยังได้
ม เออๆๆๆ
เป็นผู้หญิงเนาะเขาก็จะจักไปจักไผสิลึงไผเนาะนั่นนี่
โดย
บ่ได้จักไผมีแต่อ้ายนะมาคนเดียวนะเฒ่าชายน่ะเขาก็ใหญ่เนาะเขาก็มีเมียแหละ
โดย
แล้วมีเมียแล้วนะอยู่ในเถียงแล้วน่ะ
โดย
มีแล้ว
อ๋อ
แล้วมีแล้วเมียเขานะ ลูกสาวผู้หนึ่งลูกชายสองคนผู้
โดย
อยู่
งัวมากินเครื่องบวบเลยเพิ่น
ไม่ใช่
เด้
มันมันกินแล้วมันแห้งเลย
ให้มันกินบ่
อืมป้ากินเขาไหลเข้ามาอืม
เนาะ อืมมัน
เขาไหลเข้ามาได้ผลเรื่องเขา
อืมอืม
กินยังเอ้ยก็บอกว่านะป้ากินมาแล้ว
อืม
เขาเป็นคนนั้นคนนั้น
อืม เนาะ เพราะว่ามันยังบ่ได้เป็นหมากมันสิบวมน้ำตายก่อนน่ะนะ อืมเอาเอาเนาะ บ่มีหยังดอกเนาะมีแต่เบิ่งหั้นน่ะอ่าเดี๋ยวทางลุงเฮิมเพิ่น ก็ไปแจ้งไว้เนาะเพื่อ เกิดหยังมาสิได้เพิ่นสิได้รับรู้นำเนาะ อ่า
สองเถื่อแล้วนี่
สองเทื่อแล้วเคาะแบบใดตะกี้น่ะตะกี้แบบใด
น้องอือ แต่กี้เคยเห็นหดคนแต่เคยจือบ่ได้
จื่อบ่ได้
จือบ่ได้เนาะ
เพิ่นอัดตาบ่อัดหน้าบ่
สองคนเขาอัดปากได้เนาะเสื้อดำๆมันอัดสิเด้ ข่อยจือเนาะไผมันหุงเด้บุญ
อืม อืม
แบบมันอัดจะมันบ่อัดนี่ข่อยจือแม่นบ่
อา
มันอัดหน้าเลยหั่นข่อยเห็นเทื่อหนึ่งแบบบัดนี้มันคอตู้แห้งแล้วเอื้อยเลยญาติเลยเอื้อยนี่สิบ่กล้าไขเด้
อ๋อ
แล้วผู้ป้าก็กระโดดขึ้นมาก็แห้งอ้ายแม่พายคอตู้ให้แม่ว่ะอ้าวได้ใส่ลูกว่ะนี่ได้ทางหัวนี่แม่เพ่นว่ะ แล้วก็เถียงกันนานจนในบ่นอนนาน
อ๋อ
ไผไว้แม่ไผไว้แม่เลยจังซี่นะเขาว่าล้อมโทรหาเหิมลูกว่ะนะ มันดึกแล้วแล้วว่าเย็นว่าบ่ายโมงแล้วนี่แม่เพ่นว่ะนะ
อา
รอนั่นนี่นะน้อง
บ่ายโมงแล้วมื้อน่ะ
อือบ่ายโมงแล้วกำลังเที่ยงคืนแล้วเขาเห็นน่ะ โอ้ก็บ่เป็นนะโอ้ย่านได้บุญเอ้ยเอ้ยอาบน้ำแต่เวรเราได้หาโมงนะให้ผู้ป้าอาบเราได้
อืม
ขอยย่านได้เนาะ ขับมาเอ้ยสิล็อกเฮือนแม่
ฟ้าวอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวล็อกเรือนนอน
อืมเอ้ยย่านนี่แหละก็ละเฮาเมาวนวนวายแต่ในเฮือนเนาะ
อืม อืม
บัดลูกอาบน้ำอีนะมันเคยอาบน้ำดึกได้แปดโมงคืนเถื่อนบัดนี้มันบ่อาบแล้ว
อืม
มันอาบตั้งแต่มันมาใช้กระยามันอาบแต่หัวแรงโลดอาบได้แม่ก็อาบน้ำมาแล้วเบิ่งได้เขามาเกาะตูบ่นี้เด้ออีแม่ว่าอาบมันว่านะมันอาบแต่เว้นได้บุญแต่ก็แปดโมงมันอาบเนาะน้ำกลางคืนน่ะ
อา
นี่มันอาบ
ให้อันอันไปใส่ล็อกใส่ล็อกตัวใดเอ้ยเพิ่น อันล็อกให้ไปเบิ่งดู
ได้ใจ
ล็อกตัวใด
นะ
อันตะกี้บ่ได้ใส่บ่
เออแบบกูเจ้แบบนี้ได้หน่อยมาเบิ่งดู
ฮะ
นี่ตัวนี้นะ บักลี่มันน้อยเห็ดมันนะหาบักลี่มา
อา
ลี่มากับไป
โอ้เราเป็นห่วงเป็นใยนะเราโทรมาหาอยู่บ่
ตาเด้
บ่ลีเนาะโทรมาหาอยู่บ่
คนเด้กับจ่านี่
ทางนี้ก็เห็ดล็อกไว้บ่
เด้เนาะนี่เด้แบบล็อกห้องใครห้องมันเด้ก็มันบ่อยู่เนาะล็อกห้องใครห้องมัน
หือ
เด้สิเด้ตัวนี้แหละบาตามาน่ะนี่นี่นี่
อ๋อ
นี่ล็อกเออก็มีมีกุญแจนี่
อืม
ของห้องประวัติคือกันนี่ เด้มันก็ล็อกสิเด้
อืม
เท่านี้แหละเนาะสิเห็นจากลายดูลายนี่
อืม
นัดก็สิยากใช่ไหม
อืม
นี่เขาจะดึงออกจะเห็นหมด
ไผ
นี่เขาจะดึงพาประตูออกนี่นี่นี่เห็นหมดมันรวมเลยนี่
อ๋อ
ระวังยากได้บุญไว้ลูกสาวสั่น
โดย
กับข่อยสั่น นี่เห็นบอกเขาดึงออกแล้วหลายคนนี่ บ่แน่บ่นุ่นได้บุญว่า
อืม
ปูป่านี่ย่านได้เนาะเอ้ย
อืมอืมเพิ่มเพิ่มล็อกอีกก็ได้เนาะ เพิ่มมันทั้งข้าง
เห็นนี่เห็น
เพิ่มใส่ทั้งข้างมันอีกนี่
นี่เห็นบอกฮะ
เสริมใส่นี่ก็ ใส่อีกนี่เจาะใส่อีกเนาะเพราะว่า
เขา
มันเป็นประตูช่วงสูงเด้
ไปแต่สาวแล้วนี่บ่หือบ่นอนเนาะ
อืมเพิ่นมาเคาะตรงนี้ติ
เออเขาบอลปูป่าดูแลเขาหูว่าลูกสาวไปนอนนี่
อืม
เขาหูได้เขามาส่งเถื่ออะไรนี่ จน
เคาะทำไร
ดังบักดังๆเลยบนญาติเขาเคาะบักดังๆเขาจะให้ เขายังมันออกเด้
เคาะละเอิ้นบ่บ่ได้เอิ้นบ่
บ่
บ่ได้เอิ้น
บ่ได้ห้องเลย
อืมทั้งทั้งของเจ้ากับเคาะแบบข้างเดียวกัน
พูดอยู่ทางหัว
ข้างนี้บ่ข้างทั้งหัวคือกัน
ทางหัวเลย
อืมแต่อันนี้อันนี้สิล็อกไว้เวลาตอนเวียนบ่ตอนบ่อยู่บ่นี่
เด้เฮาอยากป้า นี่เนาะนี่มีกันเล่นนะรุ่นเนาะ
โดยโดย
เงินบัตรไล่นิดหน่อยมามันก็วุ่นวายเนาะ
อืม
มีหยังในห้องเข้าวาสนา
นี่ก็ล็อกบ่ ล็อกคือกัน
บ่ได้ล็อกบ่ทันล็อก
อืม
ล็อกคือกันแต่ว่าเฮียเล่นกระเด็นจะไปอะไร
มัน ประตูอยู่ในเนาะ
มันล็อกได้แบบนี้เขาอยู่ได้แต่ว่าทางนอกมันหลอดออกได้หมดเลย
อืม
เขาสิงัดออกไปงัดได้นะประตูอันนี้คือการจะขั้วนี่มันก็สลัดมันมาลง
อันนี้อันนี้เพิ่นก็มาดึงบ่
บ่มีประโยชน์
ตอนนี้อันนี้เพิ่นมาดึงอยู่บ่นี่
บ่
บ่ได้ดึงติ ฮะ
เขาดึงขังหัวเอื่อยไปนะ
เฮ้ย
ทางหัวเอื่อยมันเพ่ง
มาดึงอยู่ทางนี้
เออทางนี้บุญแบบพี่เขาดึงดึงบุญ
ดึงตัวนี้เนาะ
เขาดึงทางนี้นะ
อืม
แต่เห็นไปแล้ว
เคาะสิเลย
มันเห็ดบางแห้ง
อ๋อมันก็มันก็บ่แม่นล้มเนาะ
โอ้ยมันจะล้มในมือคนนี่แล้ว
อ๋อ
เออไม่ว่าเป็นอย่างนี้เนาะแล้วอยู่ยากแน่ไปเอออยู่ยากได้เลยนะ
ย่านเลยเนาะ
อ้าวคนผู้หญิงคนนี้ก็ตัดข้อที่เอื้อยแล้วก็
อื
คนคือเอื้อยลูกเอื้อยและเอื้อยนี่เขาบ่ยาก
เคาะแบบนี้พี่น้อง
ตายแล้วกูสิยังแล้วบุญ
โดย อ่าบ่มีหยังตีเนาะ อืม โดยโดยเอ้าเบิ่งก่อนก็น่าจะบ่มีหยังดอกเนาะ
บ่มีหยังดอกเว้าโลดว่าบ่มีหยังดอก
อืม โดยโอ้
อืม
ตอนคืนนั่งกินข้าวอยู่นี่บ่
ไผ
ตอนคืนน่ะ
อืมบ่แม้แต่ว่ามันซื่อๆกินอยู่นอกแล้วเนาะ
กิน อืม
อืมจนเลย
อืมอืมมีหยังจะในตู้เย็นนี่
บ่มีหยัง
อ้าโห
กินหมูก็ซื้อกันน้อยแหละ
ฮะ
ซื้อหลายๆก็จ้างมันเนาะหมูแหละซื้ออันสิบเก้าแหละ
อืมอืมอืมเอาเนาะพี่น้องเอ้ยเขาว่าเขามาเคาะต่ำต่ำเลยอ่าเคาะข้างนี้นำเนาะเคาะที่ไปแบบนี้พี่น้องเอ้ยแฮงเพิ่นว่าเนาะจักสิแม่นหยังเราก็บ่รู้สาเหตุเนาะแต่เราว่าเราเคยเห็นพี่น้องเอ้ยเคยเห็นเป็นโตคนแล้วว่ะอยู่ทางห้องน้ำดำอุ้มทุ่มแต่รอบนี้เคาะทางนี้นำเคาะห้องปูปลาเนาะเคาะทางนี้พร้อมแล้วก็ไปเคาะพุ่นว่ะเราก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นมาถ้าว่าแม่นคนอีหลีเพิ่นสิมาด้วยจุดประสงค์ใดเราก็บ่รู้เนาะอ่าประสงค์ร้ายหรือว่าดีเราก็บ่รู้อันนี้ก็เนาะอ่าเราก็บ่รู้สาเหตุพี่น้องเอ้ย
เนาะมันสิย้านบ่เนาะบุญเนาะ
อ่าโดยโดยอืมๆๆประมาณนั้นก็เราก็ใส่ล็อกเสริมอีกเนาะเสริมให้มันมั่นคง
น่าโจ้
อ่าก็บ่มีหยังดอกเนาะอ่าตอนค่ำตอนคืนพี่น้องเอ้ยคือเว้าแหละเนาะ
ย่านขนาดหันค่ำแต่แต่มันยังเข้าได้เนาะบุญ
อืม
เข้าได้ได้บุญนี่นะ
โดย
เข้าได้เนาะเอ้ยมันเอาไม้งัดนะเขาเบิ่งอะนะแบบมันเฮ็ดแบบสิมันงัดขึ้นน่ะเด้แล้วมันก็เดินออกแหละ
บ่ เบิ่งทรงนั่นบ่
เออเขาเบิ่งอยู่ในใจเอื้อยน่ะนะเอื้อยฮู้ได้ล่ะ
อืม
เออเซ็ตโลดว่ามันนี่แต่พอห้าเสียวเราก็ดึกเลยเนาะ
บ่
พอดีเอื้อยไขออกไปขนาดเขามีมีดมีหยังเนาะเขาแทงเอื้อยได้เฮ็ดได้
อ่า
ก็ยังอดอยู่อยู่ในในอยู่เนาะ
อ่า
อืม
เราก็บ่ออกเพิ่นเคาะก็คำ
เออเออ
คำว่าย้านคนอีหลีก็
เขางัดขึ้นงัดขึ้นแท้ทางหัวมันหลายคนนะเขาเบิ่งนี่
อืม อืม
หลายคนแล้วเขาว่าเขาสงสัยเอื้อยว่ามีเงินมีคำมาแหละสงสัยอยู่แบบนั้นแหละ
โดย
แต่แต่ที่มีหยังน้องเอ้ย
อ่า
พอได้กินใส่อยู่น้ำลูกกับเต้าแหละ
อืม
คนเฮาเขาอิจฉาแบบนั้นบ่จักบ่ฮู้
โดย
กับเขาเห็นเอื้อยอยู่สองคนกับลูกผัวบ่มีเด้ก็แม่นอยู่
โดยเราก็บ่ได้
มันหลาย ที่หลายทางเด้
อ่าบ่ได้เว้าให้ไผเพราะว่ามันบ่รู้เนาะรู้แต่ว่ามี
อืมบ่ฮู้ว่าไผได้ล่ะซ้ำก็จื้อหน้าได้เดี๋ยวคนก็จื้อแหละเนาะคนเขาอยู่ในนี้แต่โดนเลยเด้
รู้ อืม อืม
จื้อได้เออจื้อได้แต่เขาอัดหน้าน่ะ
โดย อืมอันนี้อัดหน้าแต่รอบแรกบ่ตัวอัดหน้านี่
เออรอบแรกนี่มันยืนกระโต้ในห้องน้ำกระโต้กระโต้ห้องน้ำเลยยืนเตลออยู่สองคน
อืมแต่ว่าตอนรอบนี้น่ะคือบ่กล้าเบิ่ง
บ่กล้าบ่ได้บ่บ่ได้กะสองนี่นะเอื้อยแบบย่านเด้
บ่กล้า อื ม
ย่ ได้บุญเลยเป็นผู้หญิงน้องเอ้ย
โดยอ่า
ใหญ่จะได้เอื้อยก็ย่าน
โดย
โอ้สมเป็นอย่างนั้นเนาะบุญ
เข้า เข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ้านใหญ่มันบ่เป็นแนวนี้
เนาะ
อืมรักษายากได้ลูกกับเอื้อยเองนี่แหละเนาะ
โดย
นอนนอนบ่สนิทเอื้อยเนี่ยเอื้อยย่านน่ะเด้ ว่านางปูป้าว่าคือบ่ เด้แม่ถือ นั่นแม่ผู้ใดช่วยเฮาจะเฮ็ด อันนั้นออกมันได้บุญแบบว่าแหลมๆขึ้นได้เนาะ
เห็นรักแหลมๆ
โดยเออแบบว่าอัตนางแหลมๆมานะปูป้าว่า
อ๋อ
คอยว่าเออเจ้าผู้ลึงได้เจ้าก็คอก็ลูกนะ
อา
ให้ไปซอยว่านะเนี่ยนี่นะ
อืม
สองคนกับปูป้าได้ว่ากับปูป้า
อืม
บ่ได้ได้แม่ขอยย่านได้แม่เป็นโอ้ยก็บาบ่น้องบุญเลย
<chuckles> โดยโดย
เราหยาดได้ลุกมาแล้วจะโดดบังแหง
อืมบ่มีหยัง
อีแม่ไพ่เอออีแม่ไพ่ ทางหัวบ่อีแม่แพนมันห้องบังแหงหัน
อา
หยาดได้ให้มาหยาดมาหยาดปูป้าน่ะหยาดได้หยาดได้
บ่ อา บ่มีหยังดอกเนาะมีแต่มีแต่คิดแต่ว่าบ่มีหยังก็พอแหละเนาะบ่น่ามีดอก
เขาหยาดได้จัง
มีแต่ รอฟังเบิ่งเนาะจั่งใดก็
อุ้ยป้านั่นได้เจ้าคิดว่า
อืม
บ่มีหนูบุญ
อืม
มันช่องถึงอะไรแล้ว
<chuckles> เฮ็ดได้จะเราบ่เห็นเนาะ
อืม อืมนั่นแล้วบ่เห็นนั่นน่ะ
เราบ่มีหลักฐานเด้
อืมบ่มีหลักฐานแม่นแม่นแม่นละแม่นแม่น
อืม มีแต่คำเห็นเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้เด้อเด้อ
เออเออเออแลมีคนบ้านเขาบอกอยู่
อืม
แต่โตนั้นให้ลูกตัวผู้ชายเป็นนั่น
อืม
ต้องถ่ายไม่หลอดหลอนฮะ
อืมอืมต้องแบบนี้เด้อบัดนี้เด้อ
มีหมู่คู่เด้หลายคนได้บุญ
เราจะได้รู้ว่าคนมาแต่ไสอยู่ไสหั้นนะ
เออ
อ่า
ข่อยว่า
เราบ่รู้ว่าคนอยู่ไสอยู่ยา
นี่ ไก่เจ็บไปโตมันเสียช่องแม่บักใหญ่น่ะ อ้าวมันยังคนเขาในใจว่ะคิดคนเดียวเอื่อยน่ะบัดไก่เสียแล้วปุ๊บเห็นคนอันนั้นเคาะตู้อีกอะไรไปเอาเป็นอันนี้ว่ะ
อืม อืม ไก่น่ะตอนเว้นบ่ได้เสีย
เออไก่กลางคืนมันไปเสียไว้เถื่อมันเป็นเนี่ย มดแม่ช่องแม่เลยไอ้นั่น
ตอนตอนมื้อตอนมื้ออันว่าอันมันสิเสียนี่มันเข้านอนอยู่บ่
ขึ้นมาให้
ไก่น่ะ
เออเขานอนแต่ตื่นมาตอนเช้าแล้วบ่ได้เห็นเนี่ยนะ
อ๋อ
คือนอนมดเอื่อยตรง ค้างมดเนาะแต่ละคำมา
จับขึ้นไว้ จับขึ้นข้างนอนหั้นนอนกระตูบหั้น
อืม กูค้างขึ้นแต่เก่าแต่เก่าเนี่ยมันจะนอนในนี้เนาะ
อื
แล้วเอื้อเราไปโฮมกันนี่เด้เจ็ดไปโตแล้ว
ม อืม โดยโดย
มีแต่โตงามๆเออมาบุญเนาะเป็นอันนี้เนาะ
อืม อืมอืม
อยู่ในข่อยละเก่ายังบ่เป็นอันนี้จำพัวไผขาเก่าพัวเองขานะ
อืมตอน
บ่ได้เป็นแบบนี้ได้บ่มีหยังได้ อยู่ในนั้นน่ะ
อันตอนนี้น่ะบ่รู้ว่าไผเนาะตอนนั้นน่ะคันว่าเป็นหยังมาก็มีแต่ผัวเนาะ
โอ้แล้ว คนบ่ได้ลึกไผเนาะในนี่ฮะเฮาก็บ่ได้จักคนมีแต่จักแต่ผู้หญิงเนาะผู้ชายเอื้อยนี่ก็บ่ได้ลึกคน
อืม โดย
ก็บ่ได้จักคนได้
อาๆโดย
ก็บ่ได้เคยไปไส
อา
มีแต่ไปดำนาเนาะเอื้อยนั่น
โดย
แล้วขามาก็ เบิ่งลูกสองคนนั่นสิไปไส
อื มอาๆๆโดย
ของเฮาพอแต่สำนี้
เนาะ โอเคซั้นเนาะบ่เป็นหยัง
เสียได้ได้เนาะ เขาให้ถ่ายรูปแล้วล่ะ
มีแต่ ท่าเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย
อืมมีหมู่มีครูนะให้ถ่ายรูปแล้วล่ะ
เป็นจั่งใดก็เนาะ อืม
ถ้ามันเห็นแท้เห็นแท้มันนั่นมันยืนกระเดอยู่น่ะ
อืมบัดนี้ก็มาอันเจ้าเห็นแบบว่าเพิ่นมาแบบล้ำๆมองๆหรือว่าเข้ามาในเรือนก็ถ่ายรูปไว้โลดอัดวิดีโอไว้โลดเนาะถ้าว่าเรามันไฟมันหุ่งอยู่แล้วแถวนี้เราเปิดมา
แต่ว่าทางเขาทางห้องน้ำมันมืดเด้อบุญ
อา มืดบ่บ่มีไฟบ่
ไผ่ไผ่กระดอกสั่นๆมันบ่ฮู้อันนี้น้องเอ้ยดอกตัวนี้ได้เหิมซื่อหั่น
อืม อาๆมันบ่อยากหุ่งบ่
มันบ่แม่นดอกยาว อืมมันมืดมาเลยห้องน้ำกลางคืนนั้นมันบ่ได้แจ้งได้
อื มอืมๆ
เท่าในห้องน้ำแล้วมันสบายอยู่แจ้งบ่
โดย
ก็บ่แม่นติมันหลอดสั่นพุ่นเนาะมันก็บ่ฮู้คักหั้นเด้
อืมต้องให้มันแจ้งเบิดบ่
อืมก็มันจะได้แจ้งได้เนาะไอ้ย่านเนาะ
อื ม
กลางคืนแล้วเอื้อยจะบ่กล้าลงมาได้ตารางคือกันบ่บ่ลง
อืมๆ โดย
บ่ค่ำมืดๆแล้วแม่นเอื้อยเห็นลูกเอื้อยอาบแล้วก็นั่งเผากันบ่ว่าอาบน้ำเลยค่อยนั่งเผา ข้อยย้าน
อืม
เขาอัดปากมันได้ล่ะ
โดย
ข้อยเชื่อบ่ได้ล่ะข้อยบ่ได้
อา
รักษาได้มีลูกสาวนี่
ๆโดย
โอ้ต้องเบิ่งน้องเอ้ย อืม
มื้อนี้ไปดำนาเนาะ
เออเพิ่นปวดไปก็ได้แม่ว่าไปเรื่อยๆก็ได้แสนเจ็ดมันก็พอได้ซื้อบัตรเบอร์มันนั่นแหละน้องเอ้ย
จักหน่อยก็ จักหน่อยก็มาเด้เนาะ อืมแม่นแล้วก็ดีแล้วดีกว่าเราบ่ได้ไป
มันไปหาเอื้อยไปเอื้อยก็ให้มัน
อืมพอได้
ลูกเนาะ
ใช้จ่ายใน
เมื่อวานนี่ก็ไปขายน้ำใหม่ก็ได้เสียสิบยาน้องแหละ
ตัวเองหั้นแหละ ไปหาหน่อไม้บ่
เออไปหาหน่อยค่ะเราก็ได้
หาอยู่ไสน่ะ
ไปกับอีเม่เด้จะจ่อยนั่น
อ๋อ
กับอีเม่ฮะ
อ้อๆขายอยู่ไส
ไปขายอยู่ลักแปดเป็นเทื่อก็ได้
โอ
ไปขายลักแปดก็ได้
้
มันก็กุ้มปากมาแล้วมันใหญ่แหละ
โอเคแล้วน่ะเนาะดีกว่าเราบ่มีหยัง
เออทำได้น้อง
ขายบ่มีหยังอันน่ะเฮ็ด ได้สิบซาวก็เอา
อืมยาน้องแล้วน้องเพิ่นกุมปากน้องเด้
อืม โดย
เอาเป็นแม่ก็ก็อย่าไปก็คือว่าห้ามเพิ่นไปซะ
แม่นๆ
ไปโลดนะ
เนาะ อาๆเอาล้างถ้วยล้างบวงค้างแล้วบ่หม้อข้าวอะ
บ่
ฮะ
ปิ้ง หมูให้น้องกินเด้
ปิ้งหมูก่อน
เออสี่เก้าสามสิบนี่แหละ
อืม เดี๋ยวเรา สิปิ้งหมูก่อน
พอได้น้องกิน
เนาะ
ให้น้องกินเด้
ปิ้งท่าลูกเราพี่น้องเอ้ย
แพงได้
แพงเนาะ
เอ้าสองคนหนึ่งน้องเอ้ย
อ่า <laughs> อา
ล่างหายต้นปีหนึ่งใช่ดอกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
มันจะไปหายกูมือ
โดย
ไม่ได้ไก่บุญมันหายมีสิบสาวโตได้เอือเลี้ยง
อืม
พระมันใหญ่นะ
อืม
ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
โดยโดย อา
ซื้อ
วาสนาก็
ว่าเอื้อยเพ่นว่าสิมาหาหน่อไม้อยู่ลักเก่าพุ่นแหละละไม้ไหลเด้
มื้อใด
สิไปขาย ลักแปดนั่นแหละเบิ่งและเบิ่งทิศนี้ก่อนเนาะทิศหน้าก็จะไป
มื้อใด อืม โดย อาๆ
ปูป้าก็สิไปผากเม่นที่หุ่นประจักเฮือนก็เมะบุญจักสิโลกเฮือนเมียนเทื่อกะคำก็บ่ได้มา
โดย
อืม
พังเบิ่งเนาะ
ไปแล้วบ่ได้บ่พังดอกเนาะ
อืม
บ่ได้ไปเลย
โดยโดยโดย
หานั่นนี่เอื้อยขายบ่เป็นมันบ้านนอก
มีหม้องขาย
อยู่ลักแปดแล้วเพิ่นมีหมู่หลายเด้ก็ซื้อซอยเด้
เคยเคยขายอยู่อยู่หั้นว่าซั่นซะเนาะ
เออเคยขายได้น้องเอ้ย อยู่พุ่น
อืม
อยู่พุ่นบ่มีข้าวเม็ดนึงก็เฮาขายน้ำใหม่มันซื้อได้เด้ มาได้กิน
โดย
ข้าวกินอันนี้มันยากแน่นอนเอ้ยมัน
อืม เอาเอา
หามือเดียวแล้วโลดนานหาคู่มือก็ได้เงิน
อืม
พอได้ใส่ในครอบครัวแล้ว
โดย
บอล
อ่า
เขาอยู่เขาก็จะมาหาดอกก็ไปหาบอลใหม่เนาะอึดยังบอลไป
โอเคเดี๋ยวไปเอาขนมมาไว้ให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยนะพี่น้องเอ้ย
คุณเนาะบางใหญ่เนาะ
ฮะ
ตาที่ตอกได้เลยอันเบิ่งได้
เบิ่งไผ
นั่งนั่งวาสนาจะนั่นงามเนาะป้าอ้วนอ้วน
งามบ่ เอ
อ้วนขึ้นนั่นแหละเนาะ
อ
ใหญ่เลยเนาะ
อืม โดย
ป้าเคยว่า
โอ้สิครบปีละ
เมื่อ คือเจ้าบ่จะพอจังมีหยังเนาะ
อืม อืม
ลูกผู้หญิงคือพอได้มันจะ
อืม
ขึ้นเมืองเมืองได้
แม่นบ่เพิ่นว่ามีแต่ว่าคือแม่
มีเออมีบางหนึ่งสิขึ้นได้เนาะ
อืม
ลูกผู้หญิงคือพอนี่
โดย
ป้าแม่นเจ้าหมดเลยเนาะ
แม่นบ่
เต้นเป็นเด้เนาะยึกยักยึกยักโอ้ยบุญเลยตายเนาะเด็กน้อยเกิดวานดีกว่าตายดูป้าเบิ่งด้วยแม่เพ็ญ
<laughs>
เบิ่งลูกลูกอ้ายเฮานี่งามเว้ยแม่โอ้ยมันงามแล้วสิเนี่ย
อืม อืม <laughs> โดยโดย มื้อนี้ก็วันเกิดลูกบอลี่มื้อนี้ก็
เออล่ะ
น้องยูริ แม่น วาสนาวันที่สิบสอง
เออก็บุญมีนะนาเขาบอกยังไห้ก็อยากไห้นะบุญ
อืม โดย อื
แบบลูกก็ยิ่งคือพ่อเนี่ยนั่นล่ะ
ม โดย
หังได้เขาว่า
หังบ่
อืมคอยละยินพ่อแม่ก็ว่าเด้อีตาอีนายว่าเนี่ยล่ะ
เฮายังสิหังอยู่บ่
อ้าวก็จำนี่แหละน้องจะได้จังได๋
<laughs>
ตนาไปก็ยันน้องวาสนาอยู่เด้อ
เออ
มีอยู่ดอกวาสนา
ใครดอกคำหังไว้มื้อหน้า
เบิ่งเด้อมันใหญ่เนี่ยมันมันฉลาดได้
<laughs> อาๆโดยเอาไอ้เพชรเอาเอาไว้ให้น้องเพิ่น
แต่ว่าวันเจ้าทางกระดูกเนาะ ได้ละ
อาๆ
จะได้กิน
ขนม อืมๆเนาะไปซะเฮาไปป้าเด้อ
ได้ๆละขอบใจ
เดี๋ยวมื้อหน้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ ต้องย้านเด้อ อืม
นั่นแหละเออก็เบิ่งเอาเองก็ได้ล่ะ
อืมๆๆๆๆ
พอพออยากให้เขางัดนะแบบนี้โอ้ยตายแล้วเนาะจะมาเป็นอย่างนี้เนาะ
อืมโดยโดย ไปไปซะเนาะอา
มันก็นอนยากได้บุญเลยแบบเขาหยานเด้แบบนอนรับเพิ่นว่าเขางัดทั้งลูกกันเด้
อืม โดย
โอ้ยตายแล้วขลาวเนาะเป็นไปแบบนี้เป็นไปมันอยู่ได้ไหม
เอาบ่บอลีมาอยู่นำ
บ่เขาบ่เอา
อืม <laughs>
คอยแบบว่าน้าน้องบ่วานมาแม่นเอ้ยเลือกเนาะแม่เฮาสิบ่มักในตาเฮาเด้
เออๆๆ
เออจะมีคนมักเฮาก็เอาได้แล้วล่ะ
โดยโดย
เขาสิกุมเฮาเด้
อา
บ่แม่นว่าสิตัดพิเศษก็สิเอาเนาะ
ๆโดย
ทำเขากุ้มลูกเฮาเด้
อา
บ่กุ้มลูกจะเอาเฮ็ดหยังเจ้าก็ได้
ๆโดย อ่าป้าจะเอาไปเด้อเพิ่นเด้อสบายดีเด้อเด้อ
เด้อๆๆขอบใจล่ะ
ไปๆๆให้เราล้างถ้วยอ่าเนาะ
สวยนี่นะ
โดยโดยโอ้ต้นใหญ่เด้นี่เนาะ ปีนี้
โอ้ยจะมันหมากหลายแล้วฮะ
เกี่ยวข้าวนี่ก็ได้กินได้นี่ แป๊บเดียวได้ต้นนี่เนาะ อ่า บ่งามเนาะนี่เนาะแม่เพ็ญ ใบมันตั้งบ่งามเนาะ มันเป็นหยังนี่น่ะ
มันกูกูติด
มันคือกูดเนาะ อ่า นี่กูดตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยเลยน่ะ หรือว่าขี้หอมแนวนี้บ่ อืม โดยโดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะมา เยี่ยมยามถามข่าวเรื่องที่ว่า มีคนมาเคาะประตูหรือว่า งัดประตูเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเราก็บ่รู้ว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ จักคนอยู่ไสมาแต่ไสแล้วก็ แม่นแท้บ่เนาะเราก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็ สู้ๆเนาะอ่าล็อกประตูหน้าต่างไว้ อ่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง มืดมาเลยขอบคุญขอบคุณไปพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชม พบเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี